อันนี้ผสมอะไรกับอะไรบ้างคะ
อ่าแป้งทอดกรอบค่ะแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ค่ะกะเอาตามปริมาณตามที่เห็นสมควรนะคะ
มั่วๆแต่ยาผีบอกก็ยัง
ยังยัง
กระดูก เพราะเราเราผสมเสร็จเราจะชิมเอา
อันนี้พริกเครื่องแกง
ใช่ค่ะพริกเครื่องแกงค่ะ
เอาทำเองด้วยไงคะ
อ่าพริกเครื่องแกงเสกมาค่ะ พริกเครื่องแกงตำเองค่ะผสมเองนะคะ
อันนี้ใช้พริกแดงพริกเขียวคะ
พริกแดงค่ะ
พี่เออ
เวลากวนกวนให้รอบมันสม่ำเสมอแบบนี้เข้าใจไหมเนี่ย กวนให้รอบมันสม่ำเสมอแบบนี้เวลากวนตีแป้ง
นะคะ
ส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้างคะ
มีแป้งทอดกรอบค่ะน้ำตาลนิดหน่อยผงปรุงรสนิดหน่อยเกลือค่ะ
แป้งทอดกรอบน้ำตาลผงปรุงรส
ปลา
ใช่ค่ะ
ผงฟูไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ผงฟูนะคะ
เราไม่ใส่ค่ะ
แป้งที่ดีเวลาผสมนี่จะใช้แป้งอ่าใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็น
น้ำเย็นจัดค่ะ
น้ำเย็นจัด
น้ำเย็นจัดเพราะอะไรคะ
ทำให้กรอบค่ะ
อ่าเทคนิคก็คือใช้น้ำเย็นจัดทำให้
ไม่กรอบค่ะ
ใช่
กรอบนะคะ
ถ้ามีน้ำแข็งหล่นไปหน่อยก็ดีไม่เป็นไรค่ะเขาบอกได้
อ๋อ ถ้ามีน้ำแข็งด้วยก็จะดีมาก
เนี่ยค่ะ
แข็งใส่ในเหยือกไว้เลยค่ะ
ใส่ในเหยือกไปเลยนะคะ
ลงไป เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องตำมือนะคะเป็นสูตรของเฉพาะร้าน
ใช่ค่ะตำมือ
โอ
หอม
้ เราจะใส่กะแบบปริมาณเอานะคะ ด้วยความชำนาญ วันหนึ่งที่ร้านนี้ก็จะขายอยู่ประมาณสองร้อยชิ้นนะคะ เฉพาะทอดข้าวโพด
เฉพาะข้าวโพดสองร้อยชิ้นปอเปี๊ยะจะอยู่ประมาณห้าร้อยชิ้นต่อวันนะคะโดยประมาณ
พันค่ะ
ก็บางวันที่แบบพีคมากๆเลยประมาณพันพันกว่า ไม่ธรรมดานะคะที่นี่ ก็ปีนึงขายครั้งเดียวค่ะ หลังจากที่เราได้ผสมแป้งผสมเครื่องเรียบร้อยก็ใส่ข้าวโพดลงไป ข้าวโพดนี้ก็จะแบบอ่อนๆ เลือกแบบกลางๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบกลางๆ
สีสวยมากกล้อง
โอเค ที่นี่เขาจะใส่เขาจะไม่ค่อยห่วงเครื่องนะคะ ใส่แบบฟูๆ แล้วก็ขายแผ่นหนึ่งบัลเลอร์เลยสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ใส่แบบ full option นะคะ
นี่ ความไม่ห่วงเครื่อง อันนี้ทำเหมือนกินเองนะคะ คือเหมือนกินเอง
ใช่ค่ะทำกินเองทำเหมือนแจกฟรีค่ะ
เหมือนแจกฟรี
ทำเหมือนช่วยโควิด
นี่ค่ะ
อะไรนะ
วิธีการทำปั๊บ
นี่นะคะอ่อนไปเราก็สามารถเติมได้นะคะพอดูแล้วเอออ่อนไปแล้วมีอะไรก็ใส่ใส่ไปให้หมดค่ะใส่ได้กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เดินทิ้งไป
อ่าถ้าสีอ่อน
คุณปอนฉันฉันหั่นไม่คล่องเธอนี่
ขายน้ำมันด้วยเหรอ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการวอร์มน้ำมันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเปิดให้แบบกระทะร้อนแบบสุดๆ ตอนนี้ก็เริ่มลงกระทะแล้วนะคะ หลังจากที่เราวอร์มให้ร้อนน้ำมันร้อน เราก็จะเปิดไฟแบบปานกลางนะคะ แล้วก็จะลงด้วยทอดมันข้าวโพด ต้องบอกว่าเทศกาลถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตนะคะทอดมันข้าวโพดเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมของประชาชนแล้วก็ลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาถามแถวหน้าอ้ำต่างๆเนี่ยก็จะมี ร้านเยอะมากเลยนะคะ ส่วนผสมก็อย่างที่เราได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้น ร้านนี้ค่ะหนึ่งปีขายหนึ่งครั้งนะคะ จะไม่ได้ขายแบบตลอดทั้งปีนะคะ เนื่องจากว่าเราจะขายแค่ช่วงของเทศกาลเจี๊ยะฉ่ายนะคะ หรือว่าประเพณีถือศีลกินผักโดยแม่ครัวเราก็ import นะคะ เพราะว่าแม่ครัวก็จะว่างปีละครั้งเหมือนกันค่ะ เพราะปกติก็จะรับงานบนเรือค่ะ เรือยอช
รับงานทานข้าว
เป็นเป็นเชฟแบบเรือยอชนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดค่ะ เรือต่างๆก็เข้าท่าหมดนะคะ แม่ครัวก็เลยตกตกงานช่วงโควิด <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะคะก็นี่สีสันเริ่มสวยงามแล้วนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เราจำหน่ายแค่ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ก็ไม่เป็นที่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงขายดีนะคะ
เขีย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 
เพราะเราขายเน้นคุณภาพแล้วก็เน้นปริมาณให้กับลูกค้า เราเข้าใจในช่วงของโควิดนะคะว่าการ จับจ่ายเนี่ยของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ยาก ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขายแบบนี้นะคะ
เราโดนจับฉลาก
ถ้าไปตามแถวหน้าอาร์มนะคะ ท่านจะเห็นว่าชิ้นขนาดนี้เนี่ยไม่มีอะค่ะ
น่ากลัวเนาะ
ก็จะเป็นแบบชิ้นเล็กๆ แล้วก็ขายสี่ชิ้นยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือแบบชิ้นแบบเท่าฝ่ามือเลยอะใหญ่มาก แล้วก็ใส่เครื่องเหมือนที่ท่านเห็นนะคะ ข้าวโพดแบบจุกๆเลยทีเดียว อ่า เฉพาะต้นทุนในการทำหนึ่งครั้งเนี่ยก็ หลายร้อยนะคะ ขายก็ได้กำไรแค่หลักสิบนะคะ เหมือนที่เจ้าของร้านบอกนะคะว่าเราขายพลางช่วยโควิดไปด้วย
ซื้อเยอะก็แจก
นี่ค่ะ เบื้องหลังในครัวกันนะคะ